ครับสวัสดีครับวันนี้ขอแนะนำท่านในการทำน้ำยาเคลือบล้อรถให้ดำสวยงามนะครับติดทนนาน ก็มีน้ำอัดลมสีดำน้ำยาซันไลต์แล้วก็ปรับผ้านุ่ม น้ำอัดลมนี่ประมาณ3ส่วนนะครับ3ส่วนแล้วก็ซันไลต์กับผ้านุ่มอย่างละ ผสมกันให้ได้1ส่วนนะครับ ก็ใส่พ็อกซี่ตรงนี้นะครับก็จะมาฉีดที่ล้อรถนะครับตอนนี้ผมฉีดเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ แห้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกล้อหนึ่งนะครับอีกล้อหนึ่งก็ฉีดไปแล้วนะครับทดลองเพิ่งทดลองนะครับ ก็จะมาดูอีกคันนะครับอีกคันเพิ่งล้างเสร็จนะครับก็ฉีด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 เข้าไปไม่ต้องเช็ดนะครับไม่ต้องเช็ด ไม่ต้องเช็ด สักครู่ มันก็จะดำสวยงามที่ต้องผสมน้ำยาซันไลต์ก็เพราะว่าป้องกันมดนะครับ มดนี่หอมได้จะมาขึ้นรถ เดี๋ยวรถก็ล้อดับก็จริง <laughs> ส่วนสุนัขนี่มันจะมา เยี่ยวเพิ่มเติมอีกก็ไม่รู้นะครับเท่านี้นะครับแนะนำเท่านี้